สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 25 เมษายน 2565 ค่ะ ทิศทางราคาทองคำ ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่องในวันศุกร์ประมาณ 20 เหรียญ โดยได้รับแรงกดดันจากภาวะการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้น และตลาดให้ความสนใจกับการที่เฟดจะดำเนินนโยบายทางการเงินที่ตึงตัวมากขึ้น โดยการปรับลดสภาพคล่องออกจากระบบและปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงขึ้น ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาที่ระดับ 101.27 จุด ในเช้าวันนี้กดดันให้ค่าเงินบาทอยู่ในทิศทางอ่อนค่า โดยขึ้นมาสอบที่บริเวณ 34 บาทต่อดอลลาร์ ตัวเลขทางเศรษฐกิจสหรัฐในคืนวันศุกร์อยู่ในภาวะการทรงตัว Flash Manufacturing PMI ออกมาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากที่คาดการณ์ไว้ที่ 58.1 ออกมาที่ 59.7 และ Flash Service PMI ปรับตัวลดลงจากระดับเดิมที่ 58.0 มาที่ 54.7 กองทุน SPDR ถือครองทองเท่าเดิมที่ 1,104.13 ตัน ในระหว่างสุดสัปดาห์มีข่าว London Metal Exchange วางแผนที่จะยุติการซื้อขายทองคำและเงินล่วงหน้าภายในเดือนกรกฎาคม ซึ่งคาดว่าจะไม่ส่งผลต่อราคาทองคำในตลาด แต่จะส่งผลในลักษณะที่ตลาดหันไปสนใจลงทุนใน Gold Futures มากขึ้น โดยจะลงทุนในเลเวอเรจที่สูงขึ้น วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำร่วงหลุดระดับ 1,950 เหรียญและ 1,930 เหรียญลงมาทำให้ภาพรวมของราคาทองคำในระยะสั้นมีลักษณะทิศทางแนวโน้มขาลง และเริ่มลงมาทดสอบที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลาง โดยราคาทองคำจะมีแนวรับถัดไปที่ 1,915 เหรียญและ 1,910 เหรียญตามลำดับ หากราคาทองคำหลุดระดับ 1,910 เหรียญลงมาได้ จะทำให้ภาพรวมของราคาทองคำในระยะกลางเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยราคาทองคำจะมีกรอบการเคลื่อนตัวอยู่ในแนวรับที่ 1,910 เหรียญและแนวต้านที่ 1,950 เหรียญ ในขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลงน้อยกว่าราคาทองในตลาดโลก จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งคาดว่าจะมีแนวรับที่ 30,800 บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ 31,200 บาทต่อบาททองคำ สำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดจะมีกรอบแนวรับ 1,915 เหรียญและแนวต้าน 1,950 เหรียญ ด้านราคาทองคำไทยน่าจะเปิดปรับลง 100 บาทต่อบาททองคำ โดยย้ำนักลงทุนว่าราคาทองคำและราคาฟิวเจอร์อาจจะแตกต่างกันประมาณ 2-5 เหรียญ ดังนั้นการวิเคราะห์หรือ Advice จะต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แนวรับที่ 1 วันนี้นะคะ 1,910 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,900 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,950 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,955 เหรียญค่ะ แล้วกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ